การสอบสนามจำลอง TCAS กับ TCASter Mock Exam ดีจริงไหม ปีนี้เปลี่ยนเป็นออนไลน์ด้วยจะได้เรื่องหรือเปล่า แล้วใบรายงานผลที่เขาว่าดีนักดีหนาเนี่ยมันจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้พี่น็อตจะพาน้องๆไปรู้จักกับการสอบ TCASter Mock Exam ไปชมกันเลยครับ และนี่นะครับคือหน้าตาของระบบสอบออนไลน์ของทาง TCASter Mock Exam นะครับ หากเข้าระบบมาแล้วเนี่ยน้องๆก็สามารถที่จะดูได้เลยครับว่าตัวเองเนี่ยได้สมัครวิชาไหนมาบ้างนะครับ โดยมันจะดีมากๆเลยมันจะขึ้นนะครับทุกวิชาที่น้องสมัครมานะครับ ถ้าเป็นวิชาอื่นๆเนี่ยในหมวดอื่นก็สามารถกดดูได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งสามารถทำให้ดูใช้งานได้ง่ายมากเลยครับ แล้วก็จะบอกด้วยนะครับว่าในแต่ละวิชานั้นเนี่ยเวลาสอบที่เราต้องเตรียมตัวก่อนจะเข้าไปสอบเนี่ยควรเตรียมตัวไว้สักกี่นาที และจะมีจำนวนข้อที่ต้องเจอเนี่ยกี่นาทีนะครับ รวมไปถึงสถานะของการสอบในระบบออนไลน์ด้วยว่าเราเนี่ยได้เข้าสอบหรือยังนะครับ ปุ่มเข้าห้องสอบก็สีแดงสดใสนะครับ เข้าง่ายได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ หากใครเนี่ยไม่สะดวกที่จะใช้ระบบออนไลน์ 100% กลัวจะปวดตานะครับ สามารถที่จะกดปุ่มดาวน์โหลดโจทย์ตัวนี้นะครับ เพื่อเอาไปปริ้นนะครับออกมาแล้วก็หรือว่าจะเอาไปทดใน iPad นะครับได้เหมือนกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียสายตา แล้วก็ให้น้องสามารถจำลองเสมือนจริงอยู่บ้านได้ง่ายที่สุดครับ ถ้าเราลองเข้าไปในระบบสอบจำลองเนี่ยนะครับ ลองคลิกเข้าไปเลย ในหน้าแรกนะครับก็จะมีคำแนะนำแล้วก็วิธีการสอบออนไลน์นะครับของข้อสอบแต่ละฉบับว่ามันจะมีวิธีการตอบยังไง พอบอกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องกดนะครับเพื่อยอมรับว่าเราเนี่ยได้เข้าใจวิธีการสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็กดเริ่มทำข้อสอบ แต่พอกดเริ่มทำข้อสอบปุ๊บเนี่ยระบบจะมีการเตือนนะครับว่าหลังจากนี้จะเป็นการจับเวลาจริงๆแล้วนะ ถ้าใครที่ยังไม่พร้อมเตรียมตัวเองให้พร้อมก่อนนะครับ แต่ถ้าพร้อมแล้วก็กดตกลงได้เลย หลังจากกดตกลงก็จะเหมือนที่เราได้กระดาษคำตอบแล้วก็ตัวข้อสอบมาเลยครับ จะมีคำชี้แจงให้นะครับ ซึ่งน้องสามารถกดไปหน้าทำข้อสอบได้เลย ในหน้าทำข้อสอบนี้นะครับ ก็จะมีวิชาของเราอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีเวลาจับถอยหลังอยู่ตรงนี้เช่นกัน ด้านนี้นะครับจะเป็น progress bar ที่บ่งบอกว่าเราเนี่ยทำข้อสอบไปถึงเท่าไหร่แล้ว ถ้าทั้งหมดมี 45 ข้อ ตอนนี้เราอยู่ที่ข้อ 1 นะครับด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของโจทย์นะครับ ก็จะเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ แนะนำว่าในระบบสอบออนไลน์เนี่ยควรจะใช้เป็น iPad หรือว่าเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ จะชัดเจนมากกว่านะครับ น้องๆก็สามารถที่จะกดตอบได้นะครับ ตามที่ตัวเองต้องการเลยกับคำตอบนั้นๆนะครับ หลังจากกดปุ๊บนะครับ เราสามารถที่จะไปข้อถัดไปได้เลย ซึ่งการไปข้อถัดไปเนี่ยก็กดปุ่มนี้ครับ จะเห็นได้ว่าถ้าเมื่อสักครู่นี้เราตอบคำถามไปแล้วเนี่ย ไอ้ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ พร้อมกับ progress bar ก็จะขึ้นด้วยว่าตัวเองเนี่ยทำข้อสอบไปแล้ว น้องๆก็แค่ทำข้อสอบนะครับไปเรื่อยๆนะครับ ตามที่ตัวเองต้องการจะทำเลยนะครับ สมมุติว่าอันนี้เป็นทางข้อท้ายๆแล้วแล้วกันนะครับ สมมุติว่าเนี่ยตอนนี้เราข้อ 4 เราทำไม่ได้เลยอยากจะข้ามนะครับ เราสามารถกดข้อต่อไปได้ ซึ่งพอถึงข้อ 5 แล้วเนี่ย พอเราตอบคำถามไปแล้วเนี่ยนะครับ จะเห็นได้ว่าข้อ 4 ที่เราข้ามมาเรายังจะไม่มันจะยังไม่ขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้เราสามารถที่จะย้อนกลับไปทำได้ตลอดเวลาเลย จะเห็นได้ว่า experience ในการสอบเนี่ยก็จะเหมือนจริงเลยที่เราสามารถพลิกกลับไปกลับมาเพื่อจะเปลี่ยนนะครับ ข้อได้บางข้อเราอยากจะข้ามเราก็ข้ามก่อนได้นะครับ หลังจากนั้นครับหากต้องการจะกดส่งนะครับเราก็สามารถกดได้ที่ปุ่มดูกระดาษคำตอบตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้มันก็จะดีมากๆเลยนะครับมันก็จะช่วยให้น้องๆเนี่ยได้เช็คอีกครั้งหนึ่งว่า answer sheet ที่เราตอบไปเนี่ยเราตอบได้ครบถ้วนหรือเปล่านะครับซึ่งในระบบก็จะใจดีนิดนึงครับถ้าข้อไหนที่ไม่ได้ตอบนะครับหรือมีปัญหาเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นสีแดงแบบนี้เนาะซึ่งถ้าสมมติเราเห็นว่าเอ้ยข้อ4เรายังไม่ได้ตอบเลยเราจะไปข้อนี้แล้วก็กดไปข้อนี้ครับมันก็จะย้อนไปที่ข้อ4เมื่อสักครู่นี้ให้เราทำนะครับเราก็กดทำข้อสอบไปนะครับแบบนี้นะฮะกดดูกระดาษคำตอบตรงข้อ 4 ก็จะกลับมาเป็นปกติแล้วนะครับหลังจากนั้นครับถ้าเกิดว่าน้องรู้สึกว่าตรวจสอบกระดาษคำตอบเรียบร้อยนะครับตัวเองตอบเรียบร้อยโอเคสมบูรณ์นะครับก็สามารถที่จะกดส่งข้อสอบแบบนี้ได้เลยนะครับมาถึงตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นให้เราเนี่ยกดยืนยันการส่งข้อสอบด้วยถ้าเราโอเคเราตรวจทานเรียบร้อยแล้วเราอยากจะส่งข้อสอบเราก็สามารถกดปุ่มยืนยันการส่งข้อสอบได้เลยนะครับหลังจากที่ได้ดูระบบการทำข้อสอบไปแล้วนะครับก็จะพามาดูระบบในการที่จะดูเฉลยแล้วก็ดูใบวิเคราะห์หรือรายงานผลต่างๆนะครับถ้าสมมติน้องๆเนี่ยทำการสอบเสร็จแล้วเนี่ยเข้าจากระบบเดิมก็จะมีลิงก์นะครับกดเข้ามาก็จะเจอลิงก์ประกาศผลสอบแบบนี้เลยนะครับในหน้าแรกสุดนะครับก็จะบอกว่าในแต่ละวิชาที่น้องเข้าสอบเนี่ยน้องได้คะแนนเป็นเท่าไหร่ก็จะปรากฏคะแนนเฉลี่ยแล้วก็อันดับจากผู้เข้าสอบทั้งหมดรวมถึงคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ไทล์ให้ด้วยถ้าเราอยากรู้รายละเอียดข้างในนะครับเราก็กดดูเพิ่มเติมตรงนี้ได้ครับในการดูเพิ่มเติมตรงนี้นะครับมันก็จะแสดงให้เห็นเลยครับว่าคะแนนของเรานะครับเมื่อเทียบกับผู้เข้าสอบทั้งหมดแล้วเนี่ยเราอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับถ้าเราเห็นว่าเอ้ยเราอาจจะอยู่ในตำแหน่งที่น้อยหน่อยนะครับหรือว่าในกลุ่มคนที่แบบมากหน่อยเนี่ยอันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยรู้ได้นะครับว่าตัวเองต้องพัฒนาตัวเองยังไงได้บ้างนะครับในส่วนต่อมาครับเราก็คงไม่อยากรู้แค่นี้นะครับเราก็เลยจะมีปุ่มนะครับกดให้ดูคะแนนตามบทได้ด้วยซึ่งอันนี้คือไฮไลท์สำคัญเลยครับเราจะรู้ได้เลยครับว่าข้อสอบที่เราทำไปเนี่ยบทไหนที่เราทำได้ดีนะครับอย่างเช่นเรื่องฟังก์ชันตรีโกณมิติทั้ง3ข้อเราตอบถูก3ข้อเลยก็จะขึ้นหน้ายิ้มแบบนี้ออกมาแต่ถ้าบทไหนที่ทำได้ไม่ดีเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นตัวสีแดงอันไหนที่อยู่ปานกลางอยู่ average หรือค่าเฉลี่ยของคนทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองนะครับซึ่งอันนี้ทำให้น้องๆจะเห็นได้ชัดเลยว่าเอ้ยตัวเองเนี่ยจะต้องไปปรับปรุงนะครับในบทไหนกันแน่นะครับซึ่งด้านท้ายนะครับก็จะมีการที่พี่น็อตนะครับก็จะทำการคำนวณและประมวลออกมาให้ในแต่ละบุคคลเลยนะครับว่าบทที่เราควรจะไปเก็บสักประมาณ4บทจริงๆที่ควรจะไปเนี่ยเพราะว่าหลายคนเนี่ยพอเห็นสีแดงแบบนี้อาจจะท้อใจใช่ไหมครับเราก็เลยมีการสรุปมาให้ครับว่า4บทที่คุณควรไปเก็บเพื่อให้คะแนนคุณดีขึ้นจริงๆเนี่ยคือบทอะไรบ้างซึ่งจะเห็นได้ว่ามันช่วยมากๆเลยนะครับในการที่จะให้น้องเนี่ยไปลองอ่านหนังสือเพื่อปิดจุดอ่อนต่อไปครับและไม่พอครับเรายังมีตัวที่เป็นเฉลยด้วยนะครับเราก็จะมีตัวที่เป็นเฉลยละเอียดต่างๆมากมายอย่างนี้เลยนะครับก็จะเห็นเลยว่าแต่ละข้อเนี่ยนะครับหนูตอบอะไรไปแล้วตอบผิดหรือตอบถูกนะครับในกดปุ่มดูเฉลยเนี่ยเราก็จะสามารถเห็นได้เลยครับว่าเฉลยเนี่ยนะครับมันบอกไว้ว่าอะไรแล้วมันมีการคำนวณยังไงสำหรับบางข้อนะครับถ้าเกิดว่ามันมีความยากเนี่ยเราก็จะมีตัววิดีโอที่เป็นเฉลยที่เป็นข้อยากด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือระบบสอบของเรา ซึ่งถ้าใครอยากจะเอาข้อสอบไปลองทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ น้องๆนะครับก็แค่กดดาวน์โหลดข้อสอบตรงนี้หรือว่าดาวน์โหลดเฉลยตรงนี้ มันก็จะเป็นไฟล์ PDF ของข้อสอบและเฉลยอีกทีหนึ่งเผื่อขี้เกียจจะมากดดูแบบนี้ก็สามารถทำได้ครับ พอมาถึงตรงนี้น้องๆหลายคนเนี่ยอาจจะสนใจแล้วก็อยากจะสมัครสอบ TCASter Mock Exam นะครับ ง่ายนิดเดียวครับที่เว็บไซต์ mock.tcaster.net ตรงนี้นะครับ แล้วน้องๆเนี่ยก็เลื่อนลงมาดูนะครับ ก็จะมีการสอบ 2 แบบคือสอบเข้าม.4 กับม.6 นะครับ ถ้าเราต้องการสอบ TCAS เราสามารถที่จะกดสมัครสอบได้เลย หรือกดดูรายละเอียดโครงการเพิ่มเติมก่อนก็ได้นะครับ ว่าวิชาไหนนะครับมีการสอบวันไหนบ้างนะครับ เพื่อให้น้องๆเนี่ยจะเป็นข้อมูลรวมไปถึงอาจจะดูรีวิวอื่นๆนะครับ ก็จะมีราคาปรากฏขึ้นด้วยนะครับ น้องๆสามารถสมัครได้แต่วันนี้นะครับ จนถึงวันที่ 31 สิงหาคม หรือจนกว่าที่ทีมงาน TCASter จะประกาศออกมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับ ระบบสอบ TCASter Mock Exam นะครับ ซึ่งการที่มองว่าจะดีหรือไม่ดีเนี่ยสำหรับพี่น็อตมองว่ามันดีนะครับ แล้วมันก็ค่อนข้างตอบโจทย์ แล้วก็มีรีวิวรุ่นพี่หลายๆคนที่บอกว่าระบบการสอบออนไลน์ของ TCASter เนี่ยมีความเสมือนจริงมากๆเลยนะครับ ถ้าอยากรู้ว่ามันดียังไง อยากให้น้องๆเนี่ยมาทดสอบนะครับด้วยประสบการณ์ของตัวเองจริงๆนะครับ อย่างน้อยนะครับเราก็จะได้รู้แนวข้อสอบก่อนที่จะไปลงสนามจริงนะครับ ยังไงพี่น็อตเนี่ยก็ขอให้น้องทุกคนเนี่ยโชคดีนะครับ แล้วก็เตรียมตัวสอบดีๆ ถึงแม้ว่าจะมีสถานการณ์มากมายทำให้เกิดการพลิกผัน มีการเปลี่ยนตารางหรือนู่นนี่นั่นมากมายนะครับ แต่ยังไงนะครับน้องของพี่จะต้องสอบติดทุกคน และพบกันใหม่นะครับว่าครั้งหน้าพี่น็อตจะเอาอะไรมาแนะนำนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย